สบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้สาวขนห้วยยางก็มาตอนค่ำๆเนาะ มาเฮ็ดเมนูตำหมี่สาวขนก็ปรุงเครื่องไว้เลยตอนนี้ แต่สาวอิดยังลวกหมี่เนาะสาวขนก็ตำเครื่องไว้ ตำถ่าหมี่นั่นแหละ สีสัน ก็เป็นตาแซ่บเนาะ บักหลายๆเครื่องปรุงก็ได้ หมี่ซองห่อเนาะ กินกับสาวอิดสองคน ตอนนี้ก็ลวกหมี่สุกแล้ว มีฮอทดอกเนาะ แล้วก็ไส้กรอก แนวใส่ก็บ่ได้มีหยังหลายดอก ถ้าคนที่ใส่ก้อนเลือดพร้อมเนาะ มารอบค่ำๆก็ตำหมี่ ใกล้สิสุกแล้วลวกหมี่ก็ได้ เฮาก็ดังพื้นเนาะบ่ได้ดังถ่าน เฮาก็ถอกเส้นหมี่ใส่กระจาดเนาะ เฮาก็สิถอกลงครกเลย โอ้ย ผู้สาวตำหมี่รอบดึก สาวขนก็สิยั่วเนาะ บ่มีขาตั้งกล้องก็สิลำบากแหน่น้อยหนึ่งหั้นแหละ เพราะว่าสาวขนยังบ่มีเนาะ สาวขนก็ใส่สาวอิดยั่วเนาะ ซีมดูเสี่ยวแซ่บแล้วบ่
ลองดู
แซ่บบ่
พอแหละ
เพิ่นซิมบัดเดียวก็แซ่บเลยเนาะ
ปรุงเทื่อเดียว
ปรุงเทื่อเดียวเลยสาวขนปรุงโอ้ยแซ่บขนาด <laughs> ย่องตัวเองอีกแล้วสาวขนนี่ ถอกเลยเนาะ เฮาก็ตำหมี่แล้วแล้ว แนวกินกับก็มีสลัดเนาะ มันเผาพร้อมสาวอิดปาดอยู่ เครื่องใส่ก็มีลูกชิ้นสองลูกเนาะ ไส้กรอกอันหนึ่ง แล้วก็ฮอทดอกก้อนเลือด ก็มากินนำสาวขนเลยเนาะ สาวอิดเนาะก็เฮือนใกล้กันกับสาวขนนี่แหละ แต่เพิ่นก็บ่ได้สู่มาเฮือนสาวขนปานใดเพราะเพิ่นก็ไปนาเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่นาหั้นแหละ แซ่บสาวขนตำนี่
นี่เดือก่อน
ฮะ
ยาติดหัว
มี ติดตำแล้วก็ ลูกค้าสาวขนเนาะน่ะเพิ่นมาซื้อเครื่อง เมื่อวานนี่ก็กินตำหมี่กับสาวปิง มามื้อนี้กินตำหมี่กับสาวอีทเนาะ
กินคู่มื้อ
สองมื้อเรียนแล้ว
เออไม่ได้ปลา กินตามป้า
ผักสลัดเนาะ แซ่บ มาเด้อแม่
กินนำกันเด้อพี่น้อง
น้องสาวเข่งเนาะนะก็ได้ ใส่ไม่ถูกบ่ถนัดปานใดบ่คือใส่มือโลดได้ แต่เป็นตำหมี่เนาะคันเป็นตำบักหุ่งแม่นใส่มือเลย
กับโบเพชรเนาะ
บ่เผ็ดปานใด
เจ็ดหมาก
ใส่หมักพริกเจ็ดหมากเนาะ มีซองห่อก็บ่เผ็ดปานใด พอดีกิน แซ่บ มื้อนี้ก็สาวขนก็บ่ได้ไปไสเนาะอยู่แต่ในเรือนหั้นแหละ เพราะว่าซักวัคซีนแล้วก็เจ็บแขนแล้วก็เลยบ่ได้ไปไสมื้อนี้ อยู่เรือนเบิดมื้อเลย
เอาบอชิปอกให้
เอา สาวอีทเพิ่นก็สิปอกมันเผาให้สาวขนเนาะเพิ่นใจดี <laughs> เป็นพี่น้องกันหั้นแหละแต่สาวขนก็เอิ้นเพิ่นเสี่ยวเนาะ
พี่น้องเกเร
<laughs> เพิ่นก็เป็นหมู่กับสาวปิง กินเบิดบ่เสี่ยว เบิดบ่ตัววะ
เบิร์ด
สาวอีทว่าเบิดเนาะก็หลายเติบตำหมี่ก็ได้สองห่อเนาะ
เป็นผู้สาวได้กินหลาย
ผู้สาวกินหลาย
รักษาหุ่นอ่ะเข้มในเรื่องนี้เวลา
ไป <laughs> กินหลายแต่ก็บ่ได้พากันอ้วนเนาะก็จ่อยอยู่คือเก่า กินตำหมี่แทนข้าวเลยเนาะ เพราะว่าตำมันก็บ่ได้เผ็ดปานใด บ่ได้เผ็ดปานใดแต่เหือสาวคนหาออกแล้ว
เครื่อง
อืมก็บ่เห็นมะเขือความน้อย แม่สาวคนเพิ่นก็เบิ่งโทรทัศน์อยู่ในพู้นเนาะ เพราะว่าข้าวแลงก็เพิ่นกินแหละ เพิ่นก็เลยบ่อยากตำหมี่เนาะ แซ่บหลาย เบิ่งสาวคนกินยาวๆเนาะ ผู้ใดอยากก็มากินนำสาวคนเด้อ
เอาไปแล้วนะ
แซ่บผักก็ได้
สิเบิดแล้วจ้ะ
ตำหมี่ยั่วๆยามแลง ตอนนี้ก็สิเจ็ดโมงแลงเนาะ
จะใส่เบิดนะเสียมักเล่น
อืม
หากบ่เห็นเนาะ
ยังมักเล่นช่องหน่วยหังอย่างแล้วได้เพียง
บำรุงผิวปะ
หาตอนมักเล่น กินมักเล่นผิวดีเนาะสาวอิดกับเคียหาแต่ตอนมักเล่น <laughs> ผู้ใดก็อยากผิวดีฮะแหละ พากันดำเบิดเลยเพราะว่า แดดแห้งคู่มือนี่ค่ะ สาวคนแห้งออกนอกดูเนาะไปหันไปนี่ไปซื้อเครื่องให้แม่ฮะแหละ แห้งดำสาวคนก็ได้ พอบ่ได้ใส่พี่ซังใส่เสื้อแขนยาวซื่อๆฮะแหละ อ่ะแบ่งให้โตผิวดี ปันกันกินเนาะผิวจังดีนำกัน <laughs>
ขอบคุณ
ไก่สิเบิดแล้วกินตำเมกันนะ สาวคนบ่มีคลิปหยังหลายเนาะมื้อนี้มาตำหมี่สู่พี่สู่น้องกินหั้นแหละ มาตอนเจ็ดโมงเนาะ ตำหมี่ยั่วๆแซ่บๆ แซ่บหลาย ผู้สาวก็พากันกินหลายหลายแต่ละคนก็ได้
รักษาหุ่นบ่ให้มันลง
<laughs> กินหลายแล้วจะบ่มีคนเลี้ยงเนาะ สาวคนก็เหืออะไรตอนนี้ ไรไรอะไร บ่ได้เพชรแต่ก็เหือไหลเนาะ เริ่มฮ้อนๆแล้ว ตอนนี้เนาะสาวขนก็กินอิ่มแล้วใกล้สิอิ่มแล้วแหละ ก็อิ่มแล้วเนาะก็ยังเหลือแต่สาวอิดเพิ่นก็กินอยู่แบบเสียดายนะยังเหลือหน่อยหนึ่งเนาะ กินตำหมี่สองห่อสองคนก็ยังเหลือส่ำนี้แหละ ยังเหลือน้อยหนึ่ง เอาเลยเนาะคลิปสาวขนกินตำหมี่ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวขนหน่อยเด้อเพื่อให้สาวขนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปอื่นๆอีกเนาะ คลิปนี้สาวขนก็สิกราบคำว่าสบายดีสวัสดี